ระบบของ เอฟ เอฟ ซี การบริหารจัดการที่จะช่วยผู้ประกอบการและนักวิจัยของไทย สามารถเข้าถึงฐานข้อมูล สามารถเข้าใจว่าหลักฐานที่จะต้องใช้เป็นยังไง จะต้องออกแบบวิจัยอย่างไร
F F C can be labeled with function claims based on scientific evidence under the food business operator's own responsibility. It was introduced in order to make more products available clearly labeled with certain nutritional or health function and to enable consumers to make more informed choice.
บพขเนี่ยกำลังจะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางอย.ในเรื่องของอาหารสมุนไพรเครื่องมือแพทย์ในเรื่องของการที่ว่านักวิจัยเนี่ยกับอย.เนี่ยมาคุยกันแต่แรกเลยเพื่อที่ว่าเมื่อทำเสร็จแล้วจะได้ขึ้นทะเบียนได้เลยทางบพขเนี่ยก็จะช่วยได้ทั้งนักวิจัยแล้วก็ทางภาคเอกชนแล้วก็เป็นความร่วมมือของเรากับอย.นะคะก็มาช่วยกันทำ
มันต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะคะหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำไม่ได้แน่นอนนะคะและความร่วมมือนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ลอยๆไม่ได้ระบบ เอฟ เอฟ ซี นะคะก็เป็นระบบหนึ่งที่จะทำให้เกิดความร่วมมือนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ เอฟ ซี เนี่ยทำงานให้เป็นระบบแล้วก็ implement ได้จริง เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วอำนวยความสะดวกให้ทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนาะทั้งผู้ประกอบการนักวิจัย แล้วก็ผู้บริโภคตัวจริง
ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางอาหารมากมาย ที่ควรจะเอาวิจัยมาจับเพื่อให้เกิดผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้นะคะโดยที่ผู้ประกอบการจะสามารถที่จะดำเนินการขอยื่นขออนุญาตได้โดยไม่ยากนัก เนื่องจากมันมีระบบที่วางไว้ให้ และเชื่อว่าถ้าเราจับ เอฟ เอฟ ซี ได้นะคะเราจะสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ได้เป็นพันๆชิ้น